สวัสดีครับทุกคนพบกับผม KENGVER ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปกันเนี่ย ผมมีสิ่งดีๆในซีซั่นที่ 9 มาแนะนำสำหรับเซฟฟรีที่อยู่หน้าโมเตลและคอกม้าใน map พื้นที่ไร่นะครับ จะถูกปรับเป็นเซฟไฟฟ้าที่ต้องรอเวลา 45 วินาทีสำหรับใครที่ต้องการจะมาเปิดเซฟฟรีเนี่ยก็ต้องสำรวจโดยรอบและระมัดระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิม เพราะจากเดิมที่มาถึงแล้วเปิดได้เลยเนี่ยในซีซั่นที่ 9 ทำไม่ได้ละหรือบางทีนะครับเราอาจจะใช้ประโยชน์จากการที่ต้องรอเวลา 45 วินาทีนี้ เพื่อซุ่มโจมตีศัตรูที่มาเปิดเซฟฟรีอันนี้ก็ได้เช่นกัน
Okay.
และนอกจากการปรับปรุงใหม่ของเซฟฟรีก็ยังมีอุปกรณ์ใหม่สุดไฮเทคที่เพิ่มเข้ามาอีก 2 ชิ้น ชิ้นแรกนะครับจะเป็นเครื่องสแกนชีวภาพ โดยเจ้าเครื่องนี้นะครับสามารถสแกนเพื่อหาตำแหน่งของศัตรูที่อยู่หลังประตู หลังกำแพง หรือสแกนผ่านอะไรก็ได้ครับทุกคน ภายในระยะไม่เกิน 30 เมตร ส่วนข้อเสียของเครื่องสแกนนี้นะครับคือแบตมันหมดโคตรเร็ว ซึ่งผมขอแนะนำว่าให้เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นจะดีที่สุดครับทุกคนขืนเอามาสแกนเล่นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเจอคนจริงๆจะไม่ได้ใช้ ส่วน RPG ในซีซั่นที่ 9 ก็ยังมีให้ใช้กันอยู่เหมือนเดิม และอุปกรณ์สุดไฮเทคอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือโดรนครับทุกคน โดยอุปกรณ์นี้นะครับผมคิดว่ามีประโยชน์และก็โกงมากๆเลยครับทุกคน โดยเรานะครับสามารถปล่อยโดรนขึ้นฟ้า แล้วก็บังคับไปในทิศทางที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะบินไปเช็คจุดฟาร์มจุดถอนกำลัง หรือแม้แต่จุดที่ศัตรูกำลังบวกกันอยู่ เพื่อทำให้เรารู้ครับว่าในจุดที่เรากำลังจะไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนข้อเสียของโดรนนะครับคือมันมีระยะของสัญญาณที่จำกัด หากเราบินไปไกลเกินกว่าที่สัญญาณจะไปถึงการเชื่อมต่อจะสิ้นสุดลงซึ่งการที่เราจะเชื่อมต่อใหม่ เราต้องเคลื่อนที่เข้าไปใกล้เพื่อให้อยู่ในระยะของสัญญาณ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง
Okay.
ส่วนการเก็บโดรนนะครับ เราต้องบังคับโดรนลงมา เพื่อให้อยู่ในระยะที่เราสามารถคว้าได้ และแตะปุ่มเก็บกู้โดรน เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย และในวันพรุ่งนี้นะครับซีซั่นที่ 9 ก็จะมาละ ยังไงก็อย่าลืมไปหาโดรนมาบังคับเล่นกันด้วยล่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไปดักยิงคนบนกระสอบทรายที่อยู่บนกำแพงหรือว่าบังเกอร์หน้าโมเตลนั่นเอง โดยจุดดักจุดนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งส่งมาให้ ซึ่งน้องเขาก็บอกมาด้วยนะครับว่าส่งท้ายซีซั่น8 แต่ผมดูแล้วรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ส่วนการดักของผมในคลิปนี้จะเป็นยังไงเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่าครับทุกคน
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ผมขอแนะนำ แอปเปิ้ลมิ้น รับเติมเกม เติมถูกเติมไว ใช้เพียงแค่ UID แถมทางร้านเนี่ยยังลดสูงสุดถึง 30% นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย หากใครที่สนใจสามารถทักไปที่เพจ แอปเปิ้ลมิ้น รับเติมเกม Line @applemint หรือสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ชำระง่ายได้หลายช่องทางทุกธนาคาร รวมไปถึง TrueMoney อีกด้วย แถมทางร้านยังเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน แล้วอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับกับร้าน แอปเปิ้ลมิ้น
สำหรับรอบแรกนี้เนี่ยผมเกิดค่อนข้างไกลครับทุกคน และกว่าจะวิ่งมาถึงก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้าไปในโมเตลแล้วด้วย แต่เซฟฟรีหน้าโมเตลยังไม่มีใครเปิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเปิดสักหน่อยละกัน หลังจากเก็บสิงโตเข้าเซฟเสร็จ ตอนแรกผมก็กะว่าจะขึ้นไปดักบนกระสอบทรายนั่นแหละครับทุกคน แต่ฟังจากเสียงปืนของศัตรูที่อยู่ในโมเตลแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ปลอดภัย เพราะในจังหวะที่ผมกำลังกระโดดไป อาจจะโดนสอยตกกระสอบทรายได้ ผมก็เลยตัดสินใจนั่งดักอยู่ตรงนี้นี่แหละครับทุกคน ปลอดภัยกว่าเยอะ และหลังจากที่ผมนั่งรอมาได้ไม่นาน ก็ดูเหมือนว่าจะมีเสียงศัตรูคนหนึ่งวิ่งมาจากทางฝั่งเซฟฟรี เรียบร้อยครับทุกคน และตอนนี้ผมคิดว่าศัตรูที่อยู่ในโมเตลก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับ ว่ามีคนอยู่ตรงจุดนี้ อีกไม่นานพวกเขาน่าจะออกมา ผมเติมกระสุนยังไม่ทันเสร็จ พี่แกออกมาจริงๆครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน ไอตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะกระโดดลงไปยิง แต่ดันมีเพื่อนเขาที่อยู่ในโมเตลยิงมาพอดี แต่โชคดีครับที่ไม่โดน ซึ่งผมไม่แน่ใจครับทุกคนว่าพี่แกจะตามออกมาหรือเปล่า ผมนั่งรออยู่สักพักหนึ่งครับทุกคน จนแน่ใจว่ายังไงเขาก็ไม่ออกมา เพราะฉะนั้นคงต้องเป็นผมแล้วล่ะครับที่ต้องวิ่งเข้าไป ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะครับทุกคน ตัวที่ผมยิงไปน่าจะเป็นตัวสุดท้าย แล้วเมื่อกี้นี้ผมเห็นว่ามีกระเป๋าวางไว้ตรงบันได ขอส่องสักหน่อยละกันครับทุกคน ใช่แล้วครับทุกคนสิงโตตัวที่2ไอตอนแรกผมก็กะว่าดูของเสร็จแล้วจะออกไปนอนดักต่อแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าเก็บของออกเลยดีกว่าครับทุกคนผมได้พ่อสิงโตไอตัวนี้มีแม่สิงโตแล้วในกระเป๋าที่ผมเปิดเมื่อกี้นี้เนี่ยมีลูกสิงโตด้วย
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา ให้มามาสีตา จะพาเธอไปดูดมาริฮวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจัดให้ลายที่ถ้าเธอวันนา ผมไม่ชอบปามาริฮวานา จุดแล้วมันจะดาวผมขอแดกเหล้าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดมาจากไบโพลาร์ ต้องห้ามตัวเองไว้กูดูดไม่ได้เด็ดขาด Black Label วักอยู่บน that table I'm ready ช่วยไปบอก that lady Black Label take a shot take double ผมไม่กลัวอยู่แล้วผมไม่ได้อะไรหรอกนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ เราอย่างเพี้ยวนะเธอจะชอบไหมคะแต่จุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ เราอย่าง
รอบนี้เนี่ยอิ่มสุดๆเลยครับทุกคนแต่น่าเสียดายครับที่ไม่ได้ใช้จุดดักเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ 1,500,000 ครับทุกคนเอาเรื่อง สำหรับรอบนี้ผมเกิดค่อนข้างไกลครับทุกคนซึ่งตอนนี้เหลือเวลา21นาทีผมวิ่งมาใกล้จะถึงโมเตลละแต่ในจังหวะนี้เนี่ยเหมือนจะมีเสียงเท้าหลุดออกมาจากทางด้านหน้าแล้วก็ทางฝั่งซ้ายครับทุกคน ไอเสียงด้านหน้าเนี่ยอาจจะเป็นบอทก็ได้แต่ไอเสียงทางฝั่งซ้ายผมว่าไม่น่าใช่ขอถอยกลับไปหาที่แอบก่อนละกันครับทุกคนในจังหวะนี้ที่ผมเพิ่งกลับมานอนอยู่หลังต้นไม้ก็มีเสียงคนโดน MK เก็บเสียงยิงตายดูจากทรงคงจะมี2ตี้ที่บวกกันอยู่ก่อนแล้วครับทุกคน ตอนนี้2ตีด้านหน้ากำลังบวกกันอย่างดุเดือด สิ่งที่ผมทำได้คือนอนรอครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าความน่ากลัวของมือที่3ในเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ผมนอนรอต่อมาประมาณ1นาที ตอนนี้เหมือนจะมีเสียงศัตรูจากทางด้านหน้ากำลังวิ่งมาครับทุกคน น็อกครับทุกคน จังหวะนี้ไม่มีอะไรครับผมกดผิด เรียบร้อยครับทุกคนโดนระเบิดตายแต่ประเด็นเนี่ยคือพี่แกใส่ thermal แล้วในเมื่อเพื่อนเขายังไม่ตามมาช่วยผมขอฉวยโอกาสดึงไนท์ก่อนเลยละกันครับทุกคน ไปครับทุกคนรีบหาที่ปลอดภัย อันดับต่อไปเก็บไนท์เข้า safe ครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเก็บไนท์เข้า safe เรียบร้อยละก็เลยตัดสินใจออกมาตามหาเพื่อนเขาที่ยังเหลืออยู่ต่อให้ผมโดนยิงตายก็ได้ไนท์มาหัวหนึ่งไม่ขาดทุนแน่ เรียบร้อยครับทุกคนกระสุนพี่แกหมด และตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะครับทุกคนเพราะถ้าเกิดว่ามีอีกเนี่ยคงวิ่งมาช่วยเพื่อนละแต่ก็ชะล่าใจไม่ได้ครับขอถอยมาปั๊มยาก่อนละกัน
Okay.
นอกจาก2ศพที่ผมยิงได้แล้วเนี่ยศพฟรีเกลื่อนเลยครับทุกคนและแน่นอนครับรอบนี้ไม่ได้ดัก เดี๋ยวเก็บของแซ่บๆแล้วไปถอนกำลังกันเลยดีกว่า หัวนี้เนี่ยติดยุทธภัณฑ์ครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสับมาใช้แทน ได้ไนท์ติดยุทธภัณฑ์เพิ่มมา1หัวก็ว่าโชคดีแล้วครับทุกคน แต่ในกระเป๋าเนี่ยดันมีแบบที่ไม่ติดยุทธภัณฑ์ด้วย และก็ไม่ได้มีแค่หัวเดียวนะครับทุกคน แต่มีถึง2หัว
ว้าว
เป็นยังไงล่ะครับทุกคน มือที่3สวยงามเสมอ อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนผมลืมบอกไป เซฟ6ช่องไปจัดกันได้ที่ร้าน แอปเปิ้ลมิ้นท์ ดูอย่างผมในรอบนี้สิครับ ใส่ไนท์3หัวได้พอดีเลย ตอนนี้เนี่ยอิ่มสุดๆเลยครับทุกคน แต่ประเด็นคือเวลาใกล้จะหมดแล้วครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องทิ้งของบางอย่าง เพื่อให้น้ำหนักไม่เกิน 85 กิโล แล้วค่อยวิ่งไปถอนกำลัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยตัดภาพไปตอนถอนกำลังเลยละกันนะครับทุกคน5,300,000ครับทุกคน
Okay.
สำหรับรอบนี้เนี่ยผมเกิดไม่ไกลสักเท่าไหร่แต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะวิ่งไปจุดดักดันมีเสียงศัตรูคนหนึ่งวิ่งมาจากด้านบนหรือว่าฝั่งเกาะกลางนั่นเองครับทุกคน พี่แกเนี่ยยังน็อกอยู่เลยครับทุกคนซึ่งนั่นก็หมายความว่ายังมีเพื่อนเขาอีกแต่น่าจะยังไม่ได้ตามมาแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าเราขึ้นจุดดักกันก่อนเลยดีกว่าครับทุกคนคืนอยู่ด้านล่างนานๆเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ดักอีกนี่เล่นมา2รอบแล้วยังไม่ได้ดักเลย ผมนอนรอมาประมาณ10นาทีตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนเขาจะตามมาแล้วล่ะครับทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
เกือบตายครับทุกคนโดนไปหลายนัดสงสัยพี่แกใช้เจาะศูนย์ เรียบร้อยครับทุกคน ส่องดูจนรู้ตำแหน่งผมแบบนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนของไอตัวแรกชัวร์ เสียงเท้าด้านบนเนี่ยเป็นบอทครับทุกคนดูจากทรงพี่แกคงมากันแค่2คนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้ต้องกังวลไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดักกันต่อ
โอเค
ไอช็อตเมื่อกี้ที่โดนยิงเนี่ยผมคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วทุกคนไม่รู้พี่แกใช้กระสุนเจาะอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจาะ4เจาะ5ผมว่าไม่น่ารอด ผมคิดว่าพี่แกเนี่ยน่าจะมาซุ่มอยู่นานแล้วล่ะครับทุกคนจนในจังหวะที่ผมยิงศัตรูปาระเบิดแล้ววิ่งกลับขึ้นมาพี่แกน่าจะเห็นผมในจังหวะนั้นก็เลยโดนสอยตกกระสอบทรายตาย สำหรับรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีศัตรู2ตี้ที่บวกกันอยู่ในโมเตลก่อนแล้วครับทุกคนผมก็เลยจะใช้โอกาสนี้นี่แหละครับในการเนียนขึ้นไปนอนอยู่บนจุดดักหวังว่าผมจะไม่โดนสอยตกกระสอบทรายตายเหมือนในรอบที่แล้วนะครับทุกคน ผมรู้สึกว่ามันโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ครับทุกคน และหลังจากที่ผมขึ้นมานอนดักได้ไม่นานประมาณ3นาทีก็มีศัตรูคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาจากทางฝั่งนู้นครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนแตกไปหนึ่ง quest ในการดักจุดนี้ถือว่าสำเร็จละอย่างน้อยๆคลิปนี้ก็ได้ใช้จุดดักกำจัดไปตัวหนึ่ง ภูมิใจละ ผมนอนรอต่อมาอีกประมาณ5นาทีตอนนี้ดูเหมือนว่าศัตรูที่อยู่ในโมเตลจะบวกกันเสร็จแล้วก็ออกมาเก็บของฟาร์มของแล้วล่ะครับทุกคน Nope. ไม่ตายครับทุกคนยิงไม่โดนด้วย ในเมื่อการดักไม่เป็นผลก็คงต้องถึงเวลาแล้วนะครับทุกคนที่ผมต้องเฉิดฉาย ปาสตันโดนตัวเองสูตรไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับทุกคนแตกไปหนึ่งพี่ก็ยืนทำอะไรก็ไม่รู้ มึงใครเนี่ย เกือบตายครับทุกคนนั่งงงอยู่ในห้องซักผ้าตัวหนึ่งดีนะครับที่ผมยิงทันไม่งั้นละงานเข้าเลย และตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอผ่าตัดก่อนครับทุกคนแป๊บหนึ่ง ก่อนจะเก็บของแล้วไปถอนกำลังเนี่ยขอแวะเปิดเซฟก่อนละกันครับทุกคนโชคดีครับที่รอบนี้ยังไม่มีใครเปิด T1 มอสครับทุกคน ผมรู้สึกว่าก่อน re-season เนี่ยของแดงออกดีอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนทุกคนได้อะไรกันบ้างครับเม้นขิงกันหน่อย ฟาร์มของในห้อง1ล้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บของแล้วไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าครับทุกคน
Okay.
อยากใส่ Converse และเข้าไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง ยั่วเลยไอ้สัตว์มึงทำกูเป็นร่างหนึ่งอยากใส่จอแต่วิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงโดดถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยั่วเลยไอ้สัตว์มึงทำกูเป็นร่างหนึ่ง ยายกูต้องเดินไปลาที่เลือดบางที่บนหน้าเพราะว่ากูซ่ายิ่งกว่าโซดาถ้ายังไม่เชื่อมึงลองเข้ามาตอนนี้กูลากซุปเปอร์ไซยาจากฟันคนตึงเอาไว้ที่หน้าส่วนมึงเป็นได้แค่เศษสวะสุดท้ายต้องทิ้งมันโลกขยะและกูไม่สนมึงมาจากไหนและใครจะพาพวกมึงเข้ามาผมเวลาเดียวที่มึงจะไปคือเวลาที่มึงโดนกูฆ่ากูหัวเราะที่กูดูแปลกกูคำที่พวกมึงธรรมดาไม่ต้องฟ้องแม่แล้วนอนร้องไห้เดี๋ยวช่วยเอาจริงไปซะน้ำตาไอ้ซ่า อยากใส่ไนกี้และเข้าไปเตะหน้ามึงมันใส่สัตว์มาทำเป็นดึงหน้าตึงสไตล์กูเปรี้ยวจัดมันทำให้มึงหน้าบึง ยั่วเลยไอสัตว์มึงทำกูเป็นร่างหนึ่ง
เปิดห้อง1ล้านกันไปแล้วเนี่ย201ก็ต้องเปิดด้วยครับทุกคนเอาให้ครบ ส่วนตัวแรกที่ผมยิงได้เนี่ยมีคนมาหลอยไปซะแล้วครับทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเพื่อนเขาหรือตี้อื่นแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนวิ่งตรงไปถอนกำลังกันเลยดีกว่า1,400,000ครับทุกคน